สวัสดีครับคุณ Kru Fongdimp สาลีเหลืองเพิ่มจาก
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราเข้าสู่กิจกรรม
บ้านวิทยาศาสตร์น้อย
โอเค เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย วันนี้เรามีกิจกรรมมาให้ทำครูฟองขอถามเด็กๆก่อน หนูเคยใส่เสื้อกันหนาวสองตัวไหมลูก ถ้าสมมุติไม่เคยจะคาดเดานะ ฟังคำถาม Kru Fong นะคะ กล้วยกับอีคิว สมมุติเราใส่เสื้อกันหนาวตัวหนึ่งเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวเหมือนกีตาร์หนึ่งตัว แล้วก็ใส่ซับทับไปอีกตัวหนึ่ง ทีนี้หนูถอดเสื้อกันหนาวทั้งสองตัวอะไรเกิดขึ้นอันนี้เดาก่อนไม่มีถูกไม่มีผิด
เย็น
จะเย็นมีอะไรอีกใครสังเกตเห็นอะไรอีก
หนาว
อ่ะหนาวนะคะ
ร้อนมีไอ
มีไออ่ะน้องตุ้มมีไอน้องตุ้มบอกมีไออ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปทดลองกันว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราเกี่ยวข้องกับเสื้อกันหนาวที่ Kru Fong ถามนั่นแหละ พร้อมไปดูอุปกรณ์ไหมลูก
พร้อมแล้วครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย กิจกรรมนะคะ สนุกกับไฟฟ้าสถิตเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนูเอาถุงถูกับผมลูก ติดกับอะไรเอ่ย
ติดกับผม
อะไรนะคะ
ติดกับผม
ติดกับผมแล้วพอหนูเอาถุงพลาสติกไปติดกับโฟมกับกระดาษมันติดไหมคะ
ติด
อ๋อติดเหมือนกันใช่ไหม ต่อไปเอาอะไรดีอะเอาถุงพลาสติกหรือลูกโป่งไปถูผมแล้วติดกับงูกระดาษมันติดไหมลูก
ไม่
ติดใช่ไหมอ่า เป็นยังไงคะ การทดลองสนุกเนาะ อ่า โอเคค่ะเด็กๆ สรุปกิจกรรมสนุกกับไฟฟ้าสถิตนะคะ เมื่อนำวัตถุสองสิ่งมาถูกันจะทำให้เกิดการเรียกว่าเสียดสี ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นมา เมื่อนำไปใกล้กับวัตถุที่ชิ้นเล็กและเบา จะเกิดการเหนี่ยวนำและดูดเข้ามาหากันได้นั่นเองค่ะ